ข้อนี้ต้องแปลนะครับ เพราะว่าใน choice เนี่ยเป็นคำนามหมดเลย คำแรกฮะ solution แปลว่าทางออกของปัญหา analysis แปลว่าการวิเคราะห์ adjustment แปลว่าการปรับเปลี่ยน และคำสุดท้ายอะ sophistication จะแปลว่าความซับซ้อนที่เกิดจากการพัฒนา อาจจะเป็นความซับซ้อนในเชิงแบบทันสมัยก็ได้ ในโจทย์ของเราเนี่ยเขาบอกว่า recent excavations แปลว่าการขุดค้นนะ excavations การขุดค้น near the ancient temple revealed แปลว่าเปิดเผยฮะ revealed เปิดเผย valuable artifacts artifacts แปลว่าโบราณวัตถุ that demonstrate the ตึดตึด of Bronze Age แปลว่ายุคสำริดฮะ civilizations เขาบอกว่าการขุดค้นเมื่อไม่นานมานี้ใกล้กับวิหารโบราณน่ะได้เปิดเผยโบราณวัตถุที่ทรงคุณค่า ซึ่งแสดงเห็นถึงความซับซ้อนของอารยธรรมในยุคสำริดเป็นยุคก่อนยุคเหล็กนะครับ ตอบเป็นข้อ D dog ฮะความซับซ้อนในนี้อาจจะหมายถึงความซับซ้อนของเชิงแบบว่าความทันสมัยของสมัยนั้นเนาะการคิดค้นประดิษฐ์อุปกรณ์ต่างๆ ลักษณะนี้ที่ลองทวนศัพท์อื่นนะครับ solution แปลว่าอะไรนะ ทางออกของปัญหา การแก้ปัญหาก็ได้ analysis แปลว่า การวิเคราะห์ adjustment คือการปรับเปลี่ยน และ sophistication คือความซับซ้อนอาจจะเชิงในความทันสมัยก็ได้ของยุคนั้นๆนะครับ